ผู้ใดจะเป็นพระอรหันต์ไปหมดด้วยบุญญาบารมีที่ท่านฝึกฝนอบรมมา ก็สาธุอนุโมทนาเรานี้บุญยังน้อยอินทรีย์ยังอ่อน เราจะพอใจในการปฏิบัติเช่นนี้พอใจในการกระทำเช่นนี้ สร้างความพอใจให้เกิดขึ้นอย่างเดียวก็พอ ถ้าตัวนี้เกิดขึ้นมาได้ เมื่อนั้นความเจริญแก่จิตแก่ใจของท่าน ก็จะมีแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีล ทานที่ท่านทำมานั้น แม้เพียงเล็กน้อยก็ตามเมื่อจิตเป็นสมาธิอบรมเข้าสิ่งเหล่านั้นมีค่าอย่างมหาศาลเลย พระพุทธเจ้าจึงพยายามเน้น ให้คนที่ทานมากๆเนี่ย ปีติสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกาย บอกอนาถบิณฑิกเศรษฐีคนนี้มีชื่อเสียงโดดเด่นในสังคมอินเดีย สมัยพุทธกาลสร้างวัด เชตวันมหาวิหาร สร้างยิ่งใหญ่ที่สุดเลยพระพุทธเจ้าจำพรรษาที่นั่นสิบแปด สิบเก้าพรรษา ดูก่อนคหบดี ถ้าเป็นพวกเราก็บอกว่าดูก่อน ท่าน ผู้ร่ำรวย ท่านอย่าได้พอใจเพียง ที่ท่านได้ให้ทานมากๆท่านอย่าได้พอใจเพียงแค่นี้ จะได้ภาคภูมิใจว่าตนเองนี้ได้ บำรุงบำเรอพระสงฆ์หมู่ใหญ่ด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย แต่ท่านจงภาคเพียรพยายาม กลางวัน หาความสงบกลางคืนปลีก เวลาปลีกตัวค้นหาความสงบ ทิวาปวิเวกายะปวิเวกายะรัตติยาปฏิสัลลานายะ กลางวันหาความสงบวิเวก กลางคืนพยายาม ปลีก ธุรกิจการงานต่างๆหาเวลาค้นหา การหลีกเร้น เพื่อให้พบความสงบ เมื่อใด ท่านค้นพบความบันเทิงใจ นั่นคือปราโมทย์ ปราโมทย์นั้นจะส่งให้ท่านเกิดปีติปลาปลื้มในสิ่งที่ท่านทำมานี้ยิ่งกว่าที่ท่านเคยมี เมื่อท่านมีปีติแล้วมันจะส่งให้ท่าน เกิดกายสงบคือปัสสัทธิ ลืมไปหมดการเจ็บปวดรวดร้าวเมื่อกายของท่านสงบจิตของท่านจะมีสุข ปัสสัทธิแล้วส่งให้เกิดสุขเมื่อจิตของท่านเป็นสุขแล้วท่านจะมีสมาธิ เมื่อท่านมีสมาธิแล้วท่านจะรู้จะเห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริง ถ้าเขาทำได้ด้วยการภาวนาอย่างนี้ แน่นอนเขาจะมีความสุขยิ่งกว่าเขาให้ทานเป็นแสนโกฏ เขาจะไม่มีความทุกข์อันเกิดจากกาม เขาจะไม่มีความทุกข์อันเกิดจากอกุศล เขาจะไม่มีความสุข เขาจะไม่หลงความสุขจากกาม เขาจะไม่หลงความสุข จากอกุศล